สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Thanakorn วัฒนาแสนประเสริฐ เอ่อ รหัสนิสิตหกสองหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สามห้าครับ เครื่องกล
ครับก็บทที่ เก้า นะครับ การอินทิเกรตเวกเตอร์นะครับ มาดูโจทย์กันนะครับ บอกว่ากำหนดเส้นโค้ง n เท่ากับเวกเตอร์ r t มีค่าเท่ากับ สาม cos t และ สาม sin t นะครับ เมื่อ t เป็นสับเซตของ หนึ่ง และ สอง นะครับ จงหาค่าของตัวนี้นะครับ วิธีทำนะครับก็กำหนดว่า fxy เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ root x กำลังสองบวก y กำลังสอง แล้วก็กำหนดว่าเวกเตอร์ r เนี่ยมีค่าเท่าตัวนี้เท่านี้นะครับ เพราะว่าโจทย์ให้มา จากนั้นจะได้ว่าเวกเตอร์ r prime เนี่ยมีจะได้ว่าจาก สาม cos t ก็จะกลายเป็นลบสาม cos t นะครับ เพราะว่าเอ้ยลบสาม sin t นะครับ เพราะว่า diff cos ได้ลบ sin นะครับ แล้วก็สาม sin t จะกลายเป็นสาม cos t นะครับ เพราะว่า diff sin ได้ cos นะครับ แล้วก็หาขนาดของเวกเตอร์ r prime จะได้เป็น root เก้า sin กำลังสอง t บวกด้วยเก้า cos กำลังสอง t นะครับ เมื่อถอดออกมาก็ได้เท่ากับสาม จากนั้น ที่โจทย์ให้หานะครับก็ integrate n นะครับ f ds จะได้เท่ากับจำกัดเขตก็คือตัวนี้ครับ หนึ่งกับสอง ก็คือการจำกัดเขตตัวนี้ จะได้ว่า f วงเล็บเวกเตอร์ r t แล้วก็ขนาดของเวกเตอร์ r prime นะครับ dt เมื่อหาออกมาได้ก็จะกลายเป็นตัวนี้ f สาม cos t สาม sin t สาม dt นะครับ เพราะเราหาออกมาแล้วจากบรรทัดข้างบน ต่อมาก็ f สาม cos t สาม sin t เนี่ย จะได้กับตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ก็ได้มาเก้า cos กำลังสอง t เก้า sin กำลังสอง t สาม dt ก็ดึงออกมา เมื่อหาคำตอบหาค่าตัวนี้ออกมา root ก็จะออกมาเป็น เอ่อสามนะครับ ก็สามคูณสามก็จะเป็นเก้าก็ได้ออกมาเก้า dt จากนั้นที่ก็ให้จำกัดเขตมาแล้วก็มาแทนค่า ก็ได้ สิบแปด แล้วก็เก้าคูณหนึ่งก็ได้เก้าครับ นำมาลบกันก็เป็นคำตอบเป็นเก้าครับ ข้อต่อไปนะครับ จะบอกว่ากำหนดให้ เวกเตอร์ f เท่ากับ สอง u เวกเตอร์ i บวกด้วย วงเล็บ สี่ u กำลังสามบวกด้วย u นะครับ เวกเตอร์ j ลบด้วยหกเวกเตอร์ k นะครับ ให้เราหาอินทิเกรต f u du นะครับ วิธีทำ แล้วก็นำค่าที่ให้มานำมา du นะครับนำมา diff ก็จะได้ออกมาเป็น ตัวแรกครับ ก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้ สอง i integrate u du เราดึงตัว สอง ออกมาข้างหน้านะ ต่อไปเป็นเวกเตอร์ j เราดึงเวกเตอร์ j ออกมาข้างหน้า ข้างในวงเล็บก็จะเหลือ อินทิเกรต สี่ u กำลังสามบวก u du นะครับ แล้วก็เวกเตอร์ k ก็ปกติ เมื่อเราอินทิเกรต เวกเตอร์ i นะครับ เราจะได้ออกมาเป็น u กำลังสองส่วนสองนะครับ สองตัดสองได้ก็ตัด ต่อไปเวกเตอร์ j นะครับ เราก็หาออกมาได้จาก สี่ u กำลังสามออกมาเป็น สี่ u กำลังสี่ส่วนสี่นะครับ แล้วก็ตัดสี่ ต่อไป u u ก็อินทิเกรตออกมาเป็น u กำลังสองส่วนสองนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเวกเตอร์ k ก็ได้ สาม k เหมือนเดิม บวกด้วยเวกเตอร์ c นะครับ จากนั้นก็ได้คำตอบออกมาเป็นตัวนี้ คำตอบก็คือ u กำลังสอง ก็เขียนเรียงมา เวกเตอร์ i ก็เป็น u กำลังสองเวกเตอร์ i นะครับ ส่วนเวกเตอร์ j ก็เป็น u กำลังสี่บวก u กำลังสองส่วนสองเวกเตอร์ j เวกเตอร์ k ก็จะเป็น สาม k เหมือนเดิม แล้วบวกด้วยเวกเตอร์ c นะครับ นี่คือคำตอบข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สามนะครับ โจทย์บอกว่า ให้เราคำนวณ หา อินทิเกรตของพื้นที่ปิด สาม x บวก สาม y dx บวกด้วย สอง x บวก สอง y dy รอบกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ โจทย์ให้รูปมา ให้พิกัดมาด้วยว่า เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และศูนย์ หนึ่งนะครับ วิธีทำก็ เขียนว่า integrate พื้นที่ปิด C นะครับ เราให้ ตัวนี้เป็น m นะครับ ตัวนี้เป็น m และตัวนี้เป็น n ก็จะได้ออกมา เข้าสู่นะครับ integrate พื้นที่ปิด C m dx บวกด้วย n dy จะเท่ากับ double integrate r วงเล็บ curl n ส่วน curl x ลบ curl m ส่วน curl y นะครับ dx dy จากนั้นก็จะได้ออกมาเป็นให้เรานำค่าข้างบนมาแทน m กับ n นะครับ เมื่อเราทำการหาค่า curl ออกมาได้ ก็จะได้ไปเป็นสองลบสาม dx dy นะครับสองลบสามก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้เป็นลบหนึ่งครับ จากนั้นเราก็หาค่า integrate ตัวแรกอ้าวไม่ใช่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาให้พื้นที่มาว่าให้จุดพิกัดมาเป็นศูนย์ หนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็เป็นศูนย์ หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นทั้งแกน x และแกน y เราก็เลยออกมาได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อเราแทนค่าเข้าไป ก็จะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งก็คือคำตอบ ข้อต่อไปนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้เวกเตอร์ f เนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่ x y เวกเตอร์ i บวกด้วย x y z เวกเตอร์ j แล้วก็บวกด้วย สอง y เวกเตอร์ k นะครับ โจทย์บอกว่าให้เราหา double integrate จำกัดเขตที่ศูนย์ถึงหนึ่งและศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ เวกเตอร์ f dot อยู่กับ dx dy เวกเตอร์ k นะครับ แล้วก็วิธีทำก็ให้เราหาจะได้เท่ากับ double integrate ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ แล้วก็แทนค่า f ออกมา f ก็คือที่โจทย์ให้มาค่า f ตัวนี้ แล้วก็ dot อยู่กับ dx dy เวกเตอร์ k นะครับ แล้วก็นำ dx dy เวกเตอร์ k เนี่ย dot เข้าไปทีละตัว ก็จะได้เมื่อหาค่ามาก็จะได้เป็น สอง y dx dy นะครับ จากนั้นแล้วก็ integrate ตัวแรกก่อน ก็ได้มาเป็น สอง y dy ครับ แล้วก็เหลือ integrate อีกตัวหนึ่ง เป็นจำกัดเขตครับ แล้วก็จำกัดเขตที่ศูนย์ ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ integrate ออกมาจะได้เป็น y กำลังสองนะครับ จากนั้น ที่ได้ y กำลังสองเพราะว่า integrate สอง y จะได้เท่ากับ สอง y กำลังสองส่วนสอง สองตัดสองก็เลยไปเหลือตัวนี้นะครับ เหลือเป็นตัวนี้ จากนั้นเราก็แทนค่า หนึ่ง ลงไปใน y แล้วก็ศูนย์ลงไปใน y จะได้เท่ากับ หนึ่ง คือคำตอบ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับ โจทย์ว่า กำหนดให้เวกเตอร์ r u เท่ากับ u วงเล็บ u ลบ u กำลังสองเวกเตอร์ i นะครับ บวกด้วย สาม u กำลังสองเวกเตอร์ j บวกด้วยสองเวกเตอร์ k นะครับ ให้เราหาค่าของ integrate เวกเตอร์ r ครับ แล้วก็ให้หาจำกัดเขต integrate จำกัดเขตนะครับ ก็คือ หนึ่งถึงสอง นะครับ เวกเตอร์ r แล้วก็หาตัวแรกก่อน integrate เวกเตอร์ r u นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ลงมาเพื่อหาค่าของเวกเตอร์ r นะครับ du เมื่อ integrate ออกมา ก็จะได้เป็นแต่ละตัวก็เป็นเวกเตอร์ i เวกเตอร์ i ตัวนี้ก็จะได้เป็น u ลบ u กำลังสองนะครับ ตัวนี้ก็เวกเตอร์ j ก็จะเป็น สาม u กำลังสอง ส่วนเวกเตอร์ k ก็จะเป็น สอง นะครับ เมื่อเรา integrate ออกมา u ตัวนี้ก็จะกลายเป็น u กำลังสองส่วนสอง u สองตัวนี้ก็จะกลายเป็น u กำลังสามส่วนสามนะครับ บวกด้วยสี่นะครับ เพราะเวลาเรา integrate ไปแล้ว ต่อไป สาม u กำลังสองตัวนี้ก็จะกลายออกมาเป็น สาม u กำลังสามส่วนสามนะครับ สองตัวนี้ก็จะกลายออกมาเป็น สอง u บวกสี่ครับ แล้วก็ดูว่าตัวไหนที่ตัดได้นะครับ ตัดได้ก็ก็ตัด ตัวนี้ตัดได้ ตัวอื่นที่ตัดไม่ได้ก็ดึงลงมา บวกด้วย สี่นะครับ ก็เป็นคำตอบของคำถามแรก คำตอบของ integrate vector r u du นะครับ ก็ได้มาเป็นตัวนี้ แต่ว่ายังไม่จบ เพราะว่าโจทย์ให้เราหาจำกัดเขตที่ สองถึงหนึ่ง vector r u du นะครับ แล้วก็นำค่าที่ได้มาจาก integrate เมื่อกี้มาจำกัดเขต ตัวนี้จำกัดเขตสองถึงหนึ่งตัวนี้จำกัดเขตสองถึงหนึ่ง ตัวนี้ก็สองถึงหนึ่งนะครับ เมื่อเราก็นำค่า สอง กับ หนึ่ง แทนเข้าไปในแต่ละ สมการนะครับ แสดงเป็นบรรทัดนี้ จากนั้น เราก็คิดคำนวณออกสองกำลังสองก็ได้สี่ สี่ส่วนสอง สองกำลังสาม ได้แปด แปดส่วนสาม แล้วก็หนึ่งส่วนสองตัวนี้ หนึ่งส่วนสามเป็นเวกเตอร์ i ครับ แล้วก็สองกำลังสามได้แปด หนึ่งกำลังสามได้หนึ่งเวกเตอร์ j นะครับ แล้วก็สองคูณสองได้สี่ สองหนึ่งสอง เวกเตอร์ k ครับ บวกด้วยเวกเตอร์ c จากนั้นเราจะได้คำตอบมา เมื่อเราบวกลบคูณหารเสร็จตรงนี้ กลายออกคำตอบก็คือลบห้าส่วนหก i เวกเตอร์ i นะครับ บวกด้วยเจ็ดเวกเตอร์ j บวกด้วยสองเวกเตอร์ k นะครับ แล้วก็บวกด้วย c